มหากาพย์การทวงหนี้สองล้านข้ามปีของนางแบบตัวแม่ ลูกหมีรัศมี และนักแสดงรุ่นใหญ่ปูมัณฑนาที่เริ่มตั้งแต่ทวงเองทวงผ่านสื่อยังไปประจันหน้าขึ้นโรงพักขึ้นศาลกันมาหลายต่อหลายรอบเพื่อไต่สวนมูลฟ้องที่ลูกหมี ในฐานะโจทยื่นฟ้องลูกหนี้ปู มัณฑนาในข้อหาฉ้อโกงและพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา สี่ แต่เรื่องราวดังกล่าวก็ยังไม่จบไม่สิ้นคาราคาซังกันตั้งแต่มกราคมปีที่แล้วจนเวียนมาบรรจบครบรอบในปีนี้แถมที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างฟ้องกันไปฟ้องกันมาในข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ ลูกหมีพร้อมทีมทนายความอีกสองคนต้องไปสน.ทองหล่อเพื่อรายงานตัวหลังถูกปูมัณฑนายื่นฟ้องหมิ่นเรียกค่าเสียหายคนละ ยี่สิบ ล้านบาทรวม หกสิบ ล้านบาท และทั้งคู่จะต้องไปประจันหน้าขึ้นศาลอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดเช้าวันนี้ สิบห้า มกราคม หกแปด ลูกหมีก็เปิดใจแบบแซบๆตามสไตล์ว่าเหนื่อยเหมือนกันที่จะต้องตามทวงหนี้เพราะมันยาวนานเกินไปคือเรื่องนี้ใช้หนี้ก็จบแต่ลูกหนี้ของเราเขาไม่ยอมใช้เงินเงินสองล้านถ้าเคลียร์ตั้งแต่ต้นมันก็จบถึงแม้วันนี้เราก็เชื่อในกระบวนการยุติธรรมของศาลเราเชื่อว่าเราจะได้รับเงินคืนเราคิดว่าปีนี้เรื่องทุกอย่างมันจะต้องจบมันจะต้องจบภายในปีนี้อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องใช้เงินความเห็นแก่ตัวของคนที่ห่วงแต่ตัวเองและครอบครัวแต่ไม่คิดถึงเจ้าหนี้เราว่ามันไม่โอเคเราซวยที่จะต้องมาเจอ นอคนนี้เจอคนแบบนี้ ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบออกมาผ่าดวงว่านักแสดงผู้หญิงที่ทะเลาะกันที่จะต้องขึ้นศาลกันอีกในปีนี้จะมีคนผิดและจะต้องมีคนเข้าคุกทำให้หลายคนมองว่าเป็นคู่ของลูกหมีปูงานนี้นางแบบรุ่นใหญ่บอกชัดอยากให้คำทำนายของหมอปลายเป็นจริงอยากให้มันแม่นๆใครเป็นคนผิดก็ต้องติดคุกติดคุกจะได้ดัดสันดานไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนในส่วนของเราเป็นคนโอนเงินให้เขาดังนั้นคนติดคุกก็คงไม่ใช่เราลูกหมีเชื่อไม่มีใครใหญ่เกินกรรมถ้ารู้ตัวว่าผิดก็มาเคลียร์ไม่ใช่ทำตัวปกติส่วนหมอดูคนอื่นๆก็บอกว่าปีนี้ลูกหมีดวงจะดีมาก เรามั่นใจว่าบริสุทธิ์เรามีหลักฐานการโอนเงินครบเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้สอดไส้อะไรเลยเราลงทุนเราควรได้ผลกำไรแต่เราไม่ได้อะไรเลยเราโอนเงินไปสามสิบสองครั้งเรามีหลักฐานหมดใน Entertain